นี่คุณช่างมันเถอะเพราะว่าเงินที่ได้มาโดยการทำร้ายคนอื่นน่ะเราไม่ต้องการหรอกเก็บเอาไว้เถอะ
<laughs> ไม่หรอกค่ะไม่ ฉันน่ะโอเคนะคะ คอยดูแล้วกันว่ามันจะช่วยฉันได้ยังไงนะคะ
เขียนเช็คแบบนี้นะดูดีจังเลยนะคะแม่ ไหนขอถ่ายรูปหน่อยนะเอาเซลฟี่มาดูกล้องนะ เอาสิยิ้มสิยิ้มยิ้มโอ้
และนี่ก็คือแบงค์ใบสุดท้ายนะคะ ฉันเขียนความผิดสุดท้ายลงไปแล้วล่ะค่ะ เป็นความผิดที่ฉันจะทำมันไปตลอดชีวิตของฉัน นั่นก็คือความที่ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ในทุกอย่าง ที่ฉันได้ลงมือทำลงไป ฉันน่ะเรียนรู้มาจากคุณเลยนะคะตั้งแต่เด็กเนี่ยสังคมต่อว่าคุณว่าคุณน่ะเป็นพวกแปลกนอกคอกนอกคำสอน ทุกคนคิดว่าคุณน่ะทำอะไรก็ผิดไปหมดเลย แต่ดูสิคะว่าคุณน่ะ มีความสุขมากแค่ไหนที่ได้ทำทุกอย่าง และพรของคุณ ก็มีผลดีต่อฉันด้วยนะคะ คนในโลกนี้น่ะ ทั้งใจร้ายใจดำไม่มีหัวใจเลยสักนิดเดียว ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ลักษมีจ๊ะ <laughs> อันนี้ ถ่ายรูปกันดีกว่านะ ว้าวเซลฟี่ได้สวยมากเลยเดี๋ยวส่งให้นะจ๊ะ
เข้าใจแล้วล่ะ ว่าทำไมถึงเป็นแม่สามีของบ้านนี้ คุณเอาชนะใจฉันได้ วันนี้เราจะเต้นรำแบบเต็มที่ให้กับคุณเลยล่ะ
ฉันน่ะเป็นแม่สามีที่อายุน้อยที่สุดในอินเดียเลยนะจะบอกให้แน่นอนเลยเราต้องมาฉลองกันนะ เอาเลยลุยเลย
อืม
เอ้ย บ้าจริง
เอานี่พวกเธอสามคนน่ะมาเต้นรำกันสิยืนอยู่เฉยทำไมล่ะมาเต้นรำกันดีกว่า เอานี่
อันนี้
นี่รู้ไหมฉันอะอยู่ที่นี่มาก็หลายปีแล้วนะเธอคุมที่นี่มาโดยตลอดเลยไม่เคยมีใครท้าทายเราแบบนี้แต่ว่านี่
ใช่มันมากเกินไปแล้วนะ แม่สามีเราจะทำแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ยไม่ได้กับพวกกระเทยเนี่ยนะ
Guddan ทำครอบครัวของเราเสียหายนะธุรค่ะ ถ้าเพื่อนบ้านเรามาเห็นเข้าแบบนี้ล่ะ โอ้นี่อยากจะกินลัดดูใช่ไหมแต่สะพ้ายคุณน่ะไม่ให้คุณกินละสินะ
ฮะ โอ้ใช่แล้วล่ะ
อันนี้เรามาเพื่อคุณนะเราจะทำให้คุณสมหวังเลยล่ะ มาสิมากินลัดดูกัน
ของโปรดของฉันเลยล่ะ แต่ว่าฉันรู้แล้วล่ะ เอาแบบนี้แล้วกันนะคุณป้อนขนมให้คนอื่นอยู่เสมอไม่ใช่เหรอ งั้นคุณก็กินก่อนเลยสิมาเดี๋ยวฉันป้อนให้เองนะมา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 แล้วฉันก็จะกินต่อ โอ้โห
เฮ้ยนี่เอาละดูยาพิษมาป้อนเราอะก่อนที่ยาจะออกฤทธิ์เราต้องทำอะไรหน่อยแล้ว
โอ้โห สวัสดี ภรรยาของคุณยังเด็กนะ คุณเองก็เหมือนกัน คนเราหาสะใภ้ที่ดียากนะ แต่คุณได้ของดีมาเลยล่ะ
พรของคุณมีความหมายมากเลยนะ เอาอย่างนี้ ให้พรกับลูกชายฉันกับภรรยาของเขาด้วยแล้วกัน ได้โปรดละ
อันนี้ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ คนพวกนี้เนี่ยจะให้ทุกอย่างเลยที่จริงแล้วคือว่าธุรคารบริจาคไปตั้ง200,000เลยค่ะ
ใช่ค่ะแม่ใช่แล้ว คนพวกนี้ต้องได้ทานยังไงเธอก็เป็นแม่สามีเรา เราก็ต้องต้อนรับสิคะ
ขอให้ลูกชายคุณกับสะใภ้มีความสุขสุดหัวใจเลยฮะ
เอาล่ะนี่มายืนข้างสามีมายืนตรงนี้เร็ว
ใช่จะเขินทำไม สองคนนี้เหมาะกันจะตายจับมือกันเลยค่ะจับมือเลย
แม่คือผมมีงานสำคัญเดี๋ยวผมมานะ
ไม่นะลูกพรคู่รักน่ะมันสำคัญอย่ามองข้ามมัน อย่างน้อยก็เอาของขวัญที่ลูกซื้อมาให้ Guddan สิกำไลของเธอไง
แม่ก็เอาให้เองสิผมไปละ
ทำไมล่ะทำไมต้องแม่ ลูกซื้อให้เมียก็ต้องให้เอง Guddan จ้ะเอามานี่มา นั่งก่อนนะนั่งนี่มา ตรงนี้ละ แล้วลูกก็นั่งบนพื้น นั่นละ
ไม่ค่ะ จะให้เขามาแตะเท้าหนูทำไมกันคะเนี่ย
นั่งลงก่อน ยกเท้าแล้วก็วางไว้บนสะโพกเขานะ
ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไปนะ เอาล่ะให้พรคู่รักเร็วพ่อสามีหนุ่มกับแม่สามีที่อายุน้อยที่สุดในอินเดีย
โอ้
ขอให้โชคดีตลอดไป
โชคดีนะ
ดีนะฮ
นะ
โชคดีตลอดไป
ะ
ผมไปแล้วครับ เราจะปล่อยคุณไปง่ายๆได้ยังไงแล้วจะไปไหนให้เราเห็นหน่อยสิว่าคุณรักเมียแค่ไหนกัน หมายความว่าไงคุณต้องกอดเธอและบอกว่ารักเธอแค่ไหนคุณต้องจูบเธอด้วยนะ เอานี่เร็วสิไม่อะนี่มันไร้สาระเอาสิเอาเลย
จูบกับตาลุงนี่นะเหรออุ้ยไม่เอาหรอก ไม่มีทางอะ
คงจะเขินละมั้ง
โอ้พระเจ้าพระเจ้าปวดหัวหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่เปิดประตูสินั่นใครนะ
นี่รัศมีฉันเอง
ชิวตา เธอเองเหรอ เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ชิวตาเธอมาได้ยังไง แล้วปลอมเป็นกระเทยมาเหรอ
เธอน่ะแค่วันเดียวก็ยังทนไม่ได้เลยแล้วฉันล่ะต้องทนแค่ไหนกันนะฮะ Guddan มันแย่งผู้ชายของฉันไปนะฉันต้องแก้แค้นสิฉันมาเพื่อแก้แค้นนั่นแหละ
ยังไงล่ะจะฆ่ายายนั่นเหรอเธอบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยประสาทเสียเหรออยากจะเข้าคุกใช่ไหม
นี่ลักษมีฉันไม่ได้จะฆ่านะฉันแค่จะสั่งสอน
แล้วสิ่งที่เธอทำน่ะมันผิดมากเลยนะผิดมากๆเลยโง่สิ้นดีเลยเนี่ย บ้าที่สุดเลยคิดให้ดีสิถ้าทุกคนเห็นเธอที่นี่จะเป็นยังไงล่ะฉันขอเตือนเลยนะบอกเลยยังมีเวลาไปซะ
นี่ลักษมีอย่าห่วงเลยนะฉันมีแผนที่ดีนะฉันจะสั่งสอนมันทำให้เธอพอใจได้เลยล่ะคอยดูสิ
วางแผนสินะ แล้วมันแผนอะไร
เดี๋ยวฉันจัดการเองนะคอยดูดราม่าก็แล้วกันนะ
เฮ้ย นี่ฟังนะฉันเตือนแล้วนะ เธอกำลังเสี่ยงมากที่ทำแบบนั้นนะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะทุกคนน่ะก็อยากจะเอาเปรียบผู้หญิงกันทั้งนั้นเลย ดีนะที่หนีออกมาได้อะ คนที่เอาขนมมาให้เรากินนี่นามาทำอะไรที่นี่เนี่ย ขอโทษทีนะ เอ้ยพระเจ้า นี่ขโมยของต่อหน้าต่อตาเลยเหรอเนี่ยแกล้งทำเป็นคนดีเอาขนมมาให้กินแต่ว่ามาขโมยของแบบนี้เนี่ยนะฉันจะสั่งสอนให้เข็ดเลยคอยดูให้ดีก็แล้วกัน แล้วนี่ขึ้นไปข้างบนทำไมเนี่ย จะขโมยถังน้ำหรือยังไงกันน่ะ ตามไปดูดีกว่า ทางตันแล้วล่ะ ขโมยของแล้วหนีมาที่นี่คิดเหรอว่าจะหนีไปไหนได้น่ะว่าแต่ ขโมยอะไรกันแน่เนี่ย จับได้แล้วจ้าฟังนะการขโมยนี่มันไม่ดีเลยไหนเอามาดูสิ ว่าขโมยอะไรน่ะ ไหนมาดูสิ
นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะอธิบายยังไงล่ะ Guddan มันไม่ใช่ขโมยหรอกนะเธอน่ะคือโจรต่างหากล่ะเธอขโมยเข้าไปจากชีวิตของฉันเลย
รูปลุงนี่นา เธอมาทำอะไรที่นี่
จะมาสั่งสอนฉันว่าอะไรผิดอะไรถูกอย่างนั้นเหรอ เธอมาที่งานแต่งงานของฉันแล้วก็แย่งสามีของฉันไปเนี่ยเธอทำลายฝันทำลายชีวิตของฉันด้วยอ่ะ แล้วเธอก็เป็นสาเหตุของเรื่องนี้ เธอจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของเธอเลยคอยดูสิ
เฮ้ย นี่อย่านะนี่จะทำอะไรนะนี่เธอต้องใจดีสิปะโทนี่เธอยังไม่แต่งงานกับลุงไม่ใช่เหรอนี่เธอคิดอะไรของเธอเนี่ยฮะแค่คิดว่าแบบนี้จะมีความสุขหรือยังไงกันน่ะนี่ฉันน่ะอยากจะกำจัดตาลุงนั่นออกไปจากชีวิตแทบตายนะแต่ว่าโชคชะตาดันเล่นตลกนะสินี่จะทำอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ทางนั้นเฮ้ย นี่คิดว่าอะไรนะฮะ คิดว่าฉันน่ะจะหลงกลเธอหรือยังไงกันไม่มีทางหรอกนะฉันได้โอกาสแล้วนี่เธอจะทำอะไรของเธอคิดจะแทงฉันอย่างนั้นน่ะเหรอฮะนี่เอามีดมาขู่ฉันแบบนี้คิดว่าฉันกลัวหรือยังไงกันนะฮะแล้วเธอน่ะเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงกัน นี่เจอของจริงบ้างเป็นยังไงล่ะฮะนี่ยังไง ชอบไหมล่ะเอามาจ่อหน้าแบบนี้อ๋อ
นี่ Guddan โลกนี้มันพูดถูกนะพูดว่าเธอน่ะมันไร้ประโยชน์วันนี้เธอก็ไม่มีทางรอดจากฉันหรอกนะได้มีดไปแล้วก็ยังโง่ทำตัวเองบาดเจ็บได้ขนาดนี้เธอนี่มันโง่จริงๆเลยนะ เธอมาแย่งสามีฉันไปเธอเอาเปรียบฉัน วันนี้เธอต้องเจอดี
ใจเย็นๆก่อนสิปะโถนี่ฉันกลัวนะนี่ฉันยังไม่อยากตายนี่ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
หุบปากนะ เพราะฉันจะโยนเธอลงน้ำแบบนี้ยังไงฉันจะฆ่าเธอเลย ฉันจะฆ่าเธอ เธอจะต้องตายอยู่ในสระน้ำนี่นั่นแหละ เอเจจะต้องเป็นของฉันเท่านั้น
นี่ฟังฉันนะฉันไม่ได้อยากแต่งงานกับตะลุงเลยนี่ปล่อยฉันเถอะนะ
พอได้แล้วนะ พูดมากนักนะ Guddan คิดว่าจะมีคนมาช่วยเธออย่างนั้นเหรอฮะ มานี่เลย ฉันบอกเลยนะว่าทุกคนกำลังเต้นรำกันในงานฉันหลอกกันอยู่ไม่มาสนใจเธอหรอกนะ Guddan เธอจะต้องตายที่นี่แหละตายไปซะเลย
Guddan อยู่ไหนนะ หายไปไหนก็ไม่รู้ นี่มันกำไลมุกของ Guddan นี่ ฉันเพิ่งซื้อให้เมื่อกี้เอง ทำหลุดแล้วเหรอ
ก่อนที่จะมีคนเห็นฉัน ฉันต้องไปก่อนดีกว่า โอ้โอ้ โอ้ย แล้วเอเจมาที่นี่ทำไมกันนะ แล้วเราจะหนียังไงกันล่ะเนี่ย
Guddan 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 ฝืนสิ Guddan ฝืนสิ Guddan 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 ฝืนสิ Guddan Guddan